ช่วงหอกระจายข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหอกระจายข่าววันนี้ขอ 3 คำจัดไปเลยค่ะกับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดสำหรับแฟนเพลงของหลวงไก่ อาร์ สยามหนุ่มใต้จากจังหวัดตรังหนึ่งในศิลปินยุคแรกๆของอาร์ สยามที่บุกเบิกตลาดเพลงเพื่อชีวิตสำเนียงใต้จนประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างงดงามวันนี้เขามาพร้อมกับคำบอกเลิกง่ายๆได้ใจความกับเพลงขอ 3 คำเพลงโดนๆประโยคเด็ดๆที่มาพร้อมกับน้ำเสียงหนักแน่นจริงใจสไตล์หลวงไก่จึงทำให้เพลงนี้สื่อสารได้โดนใจคนที่กำลังจะโดนทิ้งส่วนคนที่กำลังจะทิ้งใครก็อยากให้ฟังไว้ถ้าคิดจะเลิกก็บอกกับเขาตรงๆไปเลยใช้แค่3คำเท่านั้นเองจัดไปเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงขอ 3 คำของหลวงไก่ อาร์ สยามได้ทางช่องสบายดีทีวีและ YouTube อาร์ สยามมิวสิกค่ะ
จัดมาเลยสามคำแล่งให้ตำหัวใจไม่ใช่วัวใช่ควายฉันเข้าใจแค่พูดมาจัดมาเลยสามคำให้ได้จำยังดีเสียกว่าเงียบไม่ยอมพูดจามันโหดร้ายจัดไปเราเลิกกัน
มาต่อกันด้วยข่าวงานบุญงานกุศลกันบ้างค่ะซึ่งครั้งนี้ณัฏฐ์ กิตติสาร อาร์ สยามพร้อมด้วยพี่น้องศิลปินร่วมค่ายลูกน้ำอาร์ สยามและต๊อกมือกีตาร์ของอูลาลาได้เดินทางไปร่วมทำบุญกับโครงการปั่นน้ำใจให้น้องซึ่งจัดขึ้นโดยเพื่อนพ้องพี่น้องนักจัดรายการวิทยุจังหวัดเชียงใหม่เพื่อหารายได้ช่วยเหลือน้องๆผู้พิการทางสายตาณโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ภายในงานมีกิจกรรมเติมรักเติมความสุขด้วยเสียงเพลงและเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียนซึ่งงานนี้สามารถระดมทุนเข้ากองทุนอาหารกลางวันได้เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 23,700 บาทซึ่งครั้งนี้นอกจากจะเป็นการทำบุญวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าของณัฏฐ์ กิตติสาร อาร์ สยามแล้วเขายังฝากเชิญชวนแฟนๆครอบครัวเพลงสบายดีทีวีและสบายดีเรดิโอไปร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลจำนวน 84,000 กองเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกรรมฐานณพุทธสถานวัดบุญยืนตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านในวันที่ 20 มิถุนายนนี้พร้อมกับทำบุญวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังไปกับเวสป้าอาร์ สยามและแคทรัตการอาร์ สยามและร่วมชมคอนเสิร์ตการกุศลจากศิลปินค่ายเพลงอาร์ สยามอีกมากมายค่ะวันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ